อ่าก็กลับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาประกาศผู้โชคดี ROV EP ที่ ยี่สิบ กันนะครับผม ก็ เนื่องจากเรามีกิจกรรมแจกของนะครับ ก็นี่ครับ ROV EP ยี่สิบ วันนี้แจกหนักลิงหนึ่งตัวกับบัตรทรูห้าสิบบาท หก ใบนะครับผม กติกาก็ง่ายๆเลยครับ แค่แชร์ลิงก์โพสต์นี้แชร์เป็นสาธารณะนะครับ แจกลิง วูคงนะครับหนึ่งตัวกับบัตรทรูห้าสิบบาท หก ใบเลยนะฮะ ประกาศผลสุ่มแจกหลังจบ stream ก็คือตอนนี้ครับผมจบ stream เรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมจะสุ่มแจกให้เพื่อนๆได้รู้กันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะ แล้วก็รอประกาศผลรางวัลก็ที่หน้าเพจได้เลยครับ ผมจะประกาศผลรางวัลที่หน้าเพจนี้เลยนะครับ แอล แอล by TuM Qoo นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาดูนะครับเพื่อนๆให้การตอบรับแบบเยอะมากเลยฮะแชร์กัน สามพันหนึ่งร้อยแปด ครั้งเลยอ่ะ คือไงต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ แล้วก็มีข้อความแบบแบบโดนใจมากๆอ่ะแชร์แล้วครับพี่ตั้มผมอยากได้ลิงมากอะไรน้องๆก็พิมพ์ข้อความมาเดี๋ยวพี่จะไปไล่อ่านทุกคนเลยสัญญาจะไปไล่อ่านทุกคนเลย แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือ เราไม่ได้จบแค่ ลิงหนึ่งตัวกับบัตรทูห้าสิบบาทหกรางวัลนะครับ ก็คือ เราต้องบอกก่อนใน stream คือมีกิจกรรมให้เพื่อนๆเข้าไปชม Garena Live นะครับลิงก์นี้ ถ้าครบแปดร้อยคนน้องมี่บอกว่าถ้าครบแปดร้อยคนอ่ะจะเพิ่มลิงให้อีกหนึ่งตัวก็เป็นสองตัวใช่ไหมครับแล้วเพื่อนๆก็ทำได้ครับเข้าไปดูถึงแปดร้อยคนเลยทีเดียว คือแบบ โอ้พระเจ้าช่วยเพื่อนๆในการตอบรับดีมาก ก็ได้ลิงเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวผมก็เพิ่มบัตรทูให้อีกห้าสิบบาทจากหกใบก็เป็นสิบใบนะครับตอนนี้ก็เป็นลิงสองตัวบัตรทูห้าสิบบาทสิบรางวัล แล้วตอนผมลง stream ก็คือ มีน้องที่ดูใน stream ก็คือน้องปูนนะครับ donate มาห้าร้อยพิมพ์มาบอกว่า ช่วยสนับสนุนลิงอีกหนึ่งตัวก็คือเพิ่มลิงอีกหนึ่งตัวเป็นสามตัวนะครับผม ตอนนี้ก็สรุปแล้วจะเป็น ตัวละครวูคง คือลิงในเกม ROV นะครับสามตัวเลยนะครับคือแบบมูลค่าพันกว่าบาทเลยนะ เกือบพันห้าเลยอะ แล้วก็มีอีกบัตรทู ห้าสิบบาทสิบรางวัลก็ห้าร้อยแล้วอะมูลค่าทั้งหมดตอนนี้คือเกือบ สองพัน บาทเลยครับที่ เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆครับที่ช่วยสนับสนุนมานะครับ มีทั้งเพื่อนๆที่ดู stream มีทั้งน้องมิ มีทั้งน้องปูน นะครับที่ช่วยสนับสนุนมา กันในครั้งนี้นะครับเราถึงได้มีกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันมาแชร์ไปแล้ว สามพันหนึ่งร้อยแปด ครั้งนะครับ ยังไงต้องขอบคุณจริงๆฮะ แล้วเราจะมาดูกันครับตอนนี้ผมก็ ให้มันแบบดึงรายชื่อผู้โชคดีมาแล้วนะครับ ดึงรายชื่อเฉยๆนะ แต่ยังไม่ได้สุ่มสุ่มผู้โชคดีนะ ดึงรายชื่อคนที่ทำถูกกติกานะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้โปรแกรมนี้ครับ เป็นเว็บไซต์ของนับแชร์นะครับ เป็นเว็บไซต์มาตรฐานก็คือ ผมดึงรายชื่อผู้โชคดีวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนตอนเที่ยงคืน ยี่สิบสี่ นะครับ เสร็จสิ้นดึงดึงข้อมูลอ่ะ ดึงข้อมูลรายชื่อผู้โชคดีอ่ะ เสร็จสิ้นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนเที่ยงคืน สามสิบ นะครับ ดึงเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ได้รายชื่อมาทั้งหมดอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบแปด คนนะครับ ก็คือจากเท่าไหร่นะ สามพัน สามพันหนึ่งร้อยแปด คนก็คือคนที่ทำถูกกติกาแชร์เป็นสาธารณะก็คือจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบแปด คนนะครับผม คนที่แชร์ส่วนตัวหรือแชร์เป็นเฉพาะเพื่อนอะไรอย่างนี้มันไม่สามารถดึงมาได้นะครับ เพราะเราไปแชร์เป็นส่วนตัวไง ยังไงรอบหน้าก็ต้องแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ แล้วก็นี้เป็นชื่อคร่าวๆของคนที่ดึงข้อมูลมาแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะเห็นชื่อแบบว่าคนแชร์ซ้ำใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องตกใจครับ เพราะโปรแกรมเราใครแชร์ซ้ำก็เท่ากับถือว่าแชร์ครั้งเดียวครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูครับว่าทำไมถึงแชร์ครั้งเดียวนะ นี่ครับก็คร่าวๆนะครับ ชื่อคร่าวๆเพื่อนๆที่แบบช่วยกันแชร์เยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันเลยนะ นี่ครับเราจะมีการสุ่มแบบนี้ก็คือสุ่มไม่ซ้ำกันก็คือสมมุติว่าคนหนึ่งชื่อนาย A ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วสุ่มอีกชื่อนาย A ก็ได้รางวัลที่สองอีก มันจะไม่สุ่มชื่อซ้ำนะครับ คนที่ได้รางวัลแล้วก็จะไม่ได้อีกนะครับ แล้วก็ใครที่แชร์ซ้ำไม่นับนะครับ นี่แชร์ซ้ำหลายครั้งก็เท่ากับแชร์ครั้งเดียวนะครับผม โปรแกรมมันกันกันเพื่อนๆแบบแชร์ซ้ำหลายๆครั้งโกงอ่ะ คือมันไม่นับนะครับ แล้วก็ใครที่เอาเพจมาแชร์ก็ไม่นับเหมือนกัน เราจะเราจะใช้จากเฟซของที่คนที่มีบุคคลเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นเพจนะ อันนี้เราใช้โปรแกรมแบบมาตรฐานเลยครับ เราจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับ ตอนนี้เรามี สิบสาม รางวัลเนาะ สิบ รางวัลแรกผมให้เป็นบัตร ทรู ห้าสิบ นะครับ สิบ รางวัลแรกนะ คน คนที่ได้ สิบ รางวัลแรกนะครับ แล้วก็คนที่ได้คนที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็คือเป็นได้ลิงไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผม สิบ รางวัลแรกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊ช ผมจะไม่ได้อ่านชื่อนะครับ ให้เพื่อนๆดูเอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านผิด เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันไง ให้เพื่อนดูเอาว่าจะใครได้ชื่ออะไรไปนะ เฟซของใครอะไรก็ทักผมมาที่เพจได้เลย ตอนนี้ได้คนที่หนึ่งแล้วครับ จูนนะครับ
ต่อไปก็เดี๋ยวคนที่สองครับเราจะจับสิบรางวัลแรกก่อนนะครับ ให้มันสุ่มไปเรื่อยๆเลย รอบนี้แล้วก็จะสุ่มไปเรื่อยๆฮะคนที่สองได้แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะคือรางวัลแรกสิบรางวัลแรกนี่ อาจจะแบบเล็กๆนะอาจจะยังไม่ตื่นเต้นมากนะไอ้ไอ้รางวัลที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่จะเป็นลิงเราแบบจะตื่นเต้นมาก นี่ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยครับเดี๋ยวตอนนี้เราได้ คนที่สี่มาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคนที่ห้าครับผม สุ่มกันแบบจัดหนักรอบนี้ คนที่ห้านะครับ ไปคนที่หกต่อครับ ตอนนี้นี่ครับใครที่ได้รางวัลก็ เตรียมทักในเพจผมได้เลยนะฮะ แต่จริงๆผมก็จะคลิปแล้วก็เข้าไปเฟซแล้วก็ไป add ของรางวัลให้แต่บางคนอ่ะเขาไม่ได้เปิดเปิดข้อความส่วนตัวไงเปิดรับข้อความส่วนตัวผมไม่สามารถทักเข้าไปได้ไงถ้าใครได้รางวัลแล้วยังไงก็สามารถทักทักมาหาผมได้นะครับถ้าผมไม่ได้ทักไปอ่ะเพื่อนๆก็ทักมาที่เพจผมได้นะผมจะได้ ให้รางวัลกับคนที่แบบได้รางวัลไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนที่เก้าครับผม มา คนที่เก้านะครับสิบรางวัลแรกเหมือนเดิมครับบัตรทรูมันนี่ห้าสิบบาทสิบรางวัล คนที่เก้าครับปึ๊บปึ๊บคนที่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คนที่สิบคนสุดท้ายครับผมอันนี้จะเป็นบัตรทรูมันนี่ห้าสิบบาทสิบรางวัลนะครับมูลค่ารวมห้าร้อยบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ครับสิบคน สิบคนแรกนะครับผมได้บัตรทรูไปนะครับต่อไป คนที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับเรามาดูใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับใน สองพัน กว่าคนที่จะได้ตัว WuKong ไปนะครับตัวลิงในตัวละคร ROV เลยนะครับของเกม ROV นะมา คนแรกที่จะได้ลิงไปนะครับผม ใครเอ่ยใครเอ่ยดึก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  ดึกดึกนี่เป็นสาวสวยด้วย ได้ไปแล้วนะ ต่อไปฮะคนที่สอง เดี๋ยวผมจะแคปภาพนี้แล้วก็ไปลงในเพจนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าใครได้อะไรไปนะครับคืออาจถ้าดูในคลิปมันอาจไม่ชัดก็เข้าไปดูในเพจได้ครับคนที่สองได้ครับ ต่อไปคนที่สาม เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนข้างบนก่อนให้มันสุ่ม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 ก่อนใครจะได้ไปนะครับคนที่สามโอเคครับเราได้มาแล้วนะ สิบสามผู้โชคดีสิบคนแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคนแรกบัตรทูนะครับแล้วก็คนที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามจะได้ลิงไปนะครับยังไงก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดต่อมาที่เพจรับของรางวัลด้วยนะฮะกิจกรรมอย่างนี้เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะเรายังมีกิจกรรมในอนาคตอีกเยอะแยะเลยฮะไหนจะเป็นตอนนี้ของรางวัลหลักๆตอนนี้ก็คืออนาคตอาจจะมีตัวไอรินะครับที่เพื่อนๆอยากได้กันมากอ่ะจะมีตัวไอริด้วยแล้วก็มีจอยจอยที่เอาไว้เล่นเป็นบลูทูธอะครับไว้เล่นกับมือถืออ่ะอีกสองรางวัลนะมูลค่าเป็นพันเลยนะจอยเนี่ย มันเป็นบลูทูธ wireless อ่ะที่เอาไว้เล่นกับมือถืออ่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามหรือกด subscribe หรือช่วยแชร์ได้นะครับผม จะได้เข้ามาร่วมสนุกกันเพื่อนๆที่ดู YouTube ยังไงก็ถ้าอยากให้มันแจ้งเตือนเวลาผม stream หรือเวลาผมมีกิจกรรมหรือมีคลิปใหม่ๆก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะครับผมหรือถ้า ใครที่ดูในเพจอยู่ตอนนี้ก็สามารถกดถูกใจในเพจได้ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับ ยังไงก็อย่าลืม ฝากด้วยนะครับเข้ามา <laughs> เข้ามาทักผมด้วยแต่จริงๆผมจะทักทักไปแจกก่อนถ้าไม่เห็นข้อความผมยังไงก็ทักเพจผมมาด้วยสำหรับวันนี้ยังไงก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกคนด้วยฮะ ผมขอตัวไปทักหาน้องๆก่อนนะที่ได้รางวัลกันนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีกันทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว